天不假年，大明倾颓。臣匡扶社稷，诛杀国贼。国祚可复。天道无常，君命未就，来战！
อ่ะสวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับพบกับผม babaplay ว่าล่าสุดมันมีคลิป preview หรือว่าคลิป trailer ตัวอย่างเกมล่าสุดนะครับของเกมที่ชื่อว่า WUCHANG Fallen Feathers อะไรสักอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วที่บอกว่าเขามีความใกล้เคียงกับ sekiro เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับมันอยู่ในช่องนี้แหละก็ไปลองดูนะว่าเหมือนจริงไหมนู่นนี่นั่นแต่ล่าสุดครับผมจะบอกว่าล่าสุดล่าสุดจริงๆทีมงานหรือว่าคนที่สร้างเกมนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบตระหนักรู้บางอย่างนะครับแล้วก็ดำเนินการบางอย่างเพื่อเปลี่ยนให้บรรยากาศเกมของเขาจากแต่เดิมอ่ะที่มีความใกล้เคียง sekiro นะครับหายไปเกือบหมดแล้วนะครับเท่าที่ผมดูล่าสุดแบบเอ่อไม่ค่อยมีความใกล้เคียงแล้วการบงการบล็อกนี่คือไม่เห็นเลยนะเอาออกไปเลยไปเน้นแบบต่อสู้แอคชั่นแบบเต็ม full กันเต็มๆเลยแต่อาจจะมีความไป <laughs> ไปใกล้เคียง Elden Ring หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่อยากจะให้ไปใกล้เคียงอะไรนะครับอยากให้เขาแบบทำใหม่ไปเลยเป็นของตัวเองเลยแต่มันก็อาจจะมี reference แหละแต่เห็นแล้วว่าเขามีการปรับและพยายามปรับตัวเกมของตัวเองให้เป็นตัวเกมของตัวเองจริงๆครับระบบการต่อสู้นู่นนี่นั่นอะไรมากมายออกมาแนวแอคชั่นแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวเกมจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอในมุมมองของผมอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้ดูไปแล้วในส่วนที่ผมใส่ไว้ในข้างต้นคลิปแต่รอบนี้มาดูแล้วก็เมาส์มอยในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าของดีนะใช้คำว่าของดีไม่มีความเป็น sekiro แล้วผมไม่เป็นแล้ว sekiro เออเลิกอย่ามายุ่งกับผม sekiro แบบนี้ไปไหนก็ไปนะเออตอนนี้ก็คือเขาเป็นตัวของตัวเองไปแล้วนี่
天宝甲年，大明清追，
ฉากอะไรผมไม่ขอวิจารณ์แล้วกันนะมันเป็นเนื้อเรื่องมันดีอยู่แล้วยุคนี้กราฟิกเกมมันดีอยู่แล้วนะครับทั้งการเล่าเรื่องฉากเออ
臣匡扶社稷，
ขอดู gameplay แล้วกัน
大破贼。
แต่ยังไงคลิปมันก็สั้นครับประมาณสองนาทีดังนั้นก็ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับดูฉากดูความแบบ setting ของเขา
合作可复。
ตัวละครนี้เท่าที่ผมเห็น art จะเป็นเหมือนกับ บาทหลวงคนหนึ่งนะเท่าที่เห็นตอนเวอร์ชั่นแรกนะครับแต่เวอร์ชันนี้ปรับเปลี่ยนให้มันดูน่ากลัว ตัวเอกปรับหน้าใหม่บอกเลยว่าปรับหน้าใหม่คนจีนยังเทียบเลยแต่ก่อนหน้าจะแบบอวบๆนิดนึงตอนนี้คือหุ่น lean มากหุ่นแบบเรียวสวยแบบสวยแบบแก่งอ่ะเออ การต่อสู้ทำได้ดีมากรอบนี้ทำได้แบบ จอมยุทธระดับหนึ่งละมีความเป็นแบบจอมยุทธใช้กระบี่แล้วก็มีท่า takedown ที่เหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองระดับหนึ่งนะนี่ มีใช้ดาบคู่มี setting ที่แปลกใหม่โอ้โห มีความวัฒนธรรมเพราะว่าอิทธิพลของวูคองมันแบบทำให้หลายๆเกมจีนมันจะต้องดึงวัฒนธรรมออกมาให้ชูมั่งครับชูโรงมั่งว่าตัวเองก็มีประมาณนั้น ฉากแอคชั่นกราฟิกการต่อสู้ มีความใกล้เคียงกับวูลองนะวูลองที่เคยเปิดไปแล้วนะเป็นแนวแบบสามก๊กนะมีความใกล้เคียงกันแล้วก็มีกลิ่นอายของของ Elden มากกว่า sekiro แล้วตอนนี้แล้วก็ที่สำคัญเบิ้มๆคือลือมาเลยก็คือผมไม่แน่ใจว่าผ่านกองเซ็นเซอร์มาได้ยังไงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจไม่แน่บางทีตอนเกมเปิดจริงอาจจะโดน nerf นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเกมจีนจ๋าๆมันจะต้องมีการเซ็นเซอร์หรือว่าแบบมีกองเซ็นเซอร์อยู่นะอันนี้ไม่รู้ผ่านมาได้ไงนะเบิ้มๆเจ๊นะเจ๊คือลือมาเลยนะนี่แล้วก็มีบอสที่แบบ เอกลักษณ์ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะไม่เน้นการบล็อกนะ วิดีโอตัวนี้จะไม่มีการบล็อกให้เราเห็นแบบจังหวะบล็อกแบบรัวๆเลยนะครับ จะเน้นแบบ action อย่างเดียวเลย เพราะว่าเขาเลิกเป็นแล้ว sekiro ผมบอกอย่างนี้ เลิกแล้ว ผมไม่เป็นแล้ว sekiro เออผมจะเป็น wuchang จะเป็นตัวของตัวเองกันสักทีนะครับ มีความแฟนตาซีแบบจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็ทิ้งท้ายตรงนี้ที่ ผมรู้สึกถึงความเป็น Black Myth หรือว่ามีกลิ่นอายของ Black Myth ระดับหนึ่งนะครับ มีความแบบคล้ายกับพี่ลิงมากนะตรงนี้ เพราะว่าอิทธิพลของวูคองมันทำให้เกมจีนต่างๆในประเทศต้องยกระดับตัวเองขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่ทำคุณจะแบบ ผมจะบอกยังไงเดียเอ่อ คือในโซเชียลจีนอ่ะ เดี๋ยวคลิปจบไปแล้ว ผมจะบอกว่าในโซเชียลจีนอ่ะ มันร้ายแรงมากนะครับ มันแบบมันเดือดมาก คือเกมไหนที่เที่ยวไปโม้ว่าตัวเองเป็น สาม เอ เป็นแบบของดีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่ได้ครึ่งของพี่ลิงนะ คือโดนโดนด่า โดนคอมเมนต์แง่ลบ โดนแบบโดนบอยคอตอ่ะ โดนแบบดูถูกเหยียดหยามหนักมากครับบ่อย แต่ก่อนอ่ะไอเกมพวกเนี้ยยังแบบเออไม่ไม่มีใครกดดันครับ ยังแบบโอ้ยโอ้โหเนี่ยผมกราฟิกสวย สาม เอ นู่นนี่อะไรมากมาย แต่พอวูคองเขาเปิดให้เล่นแล้วก็ทำยอดได้ถล่มทลาย แล้วก็แบบพิสูจน์กันให้เห็นจริงๆว่าแบบมันโหดมาก มันแบบการ render detail การเอาสถานที่ต่างๆ โมเดลประมาณเนี้ยศิลปะวัฒนธรรมมาใส่ในเกม โอ้โห เรียบร้อยครับ เกมที่เคยโม้ไปก่อนหน้านี้ก่อนที่วูคองยังไม่เปิดนะ ยับครับยับเลยใช้คำว่าแบบต้องเอาเกมตัวเองอะกลับเข้าสตูดิโอเพื่อไป re ใหม่ไปขัดเกลาใหม่ไปทำยังไงก็ได้ครับให้มันเป็นมาตรฐานอย่างน้อยนะต้องครึ่งหนึ่งของพี่ลิงคืออย่างน้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกหรือว่าการต่อสู้ movement นะต้องระดับขั้นต่ำนะต้องครึ่งหนึ่งของพี่ลิงที่เหลืออะไรยังไงก็ว่าไปนะครับดังนั้นพี่ลิงเหมือนกับเป็นการแบบตบเกียร์ยกระดับเกมที่เรียกว่า Triple A ของฝั่งจีนแบบแทบจะทั้งแผงนะยกชุดไปเลยเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมบอกเลยว่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะว่าเขาทำมาสักพักแล้วก่อนพี่ลิงอีกนะครับหรือว่าในช่วงเดียวกับพี่ลิงแล้วก็ปล่อยตัว gameplay ออกมาไล่เลี่ยกันเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้เขาก็ทำนู่นนี่นั่งมาก็แรกๆก็หูทวนลมนิดนึงครับทำเออเขาบอกเหมือน sekiro อะไรยังไงก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ยังปรับยังทำไปอยู่นะครับแต่ล่าสุดคือเหมือนจะแบบยกแผงเลยความเป็น sekiro อะไรการบล็อกการสวนการ takedown อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นแล้วจะเป็นของตัวเองซะมากกว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็ยังไม่สามารถที่จะวิจารณ์หรือว่าตัดสินอะไรได้เราต้องดู gameplay เต็มๆหรือว่าต้องลองไปเล่นด้วยตัวเองครับถึงจะรับรู้แล้วก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นยังไงคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับก็เป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าล่าสุดเขาก็ปล่อย gameplay มาทั้งที่ผมรู้สึกว่าปีนี้เขาปล่อยมาสอง gameplay นะสอง trailer เลยดังนั้นมันมี something อะไรสักอย่างแล้วก็ครั้งแรกที่ปล่อยมาที่เป็นเวอร์ชันประมาณกลางๆปีหรือว่าต้นปีนะครับก็ไม่ได้เหมือนกับไอ้ที่เราดูนะตอนนี้เลยคือมันมีความต่างแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยดังนั้น มันต้องมี something บางอย่างในวงการเกมจีนนะครับก็เอามาเมาท์มอยกันโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีเกมอะไรหรือว่าข้อมูลอะไรมาเมาท์มอยเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับไปก่อนครับบ๊ายบาย